สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแม่โอนะคะ เดี๋ยววันนี้แม่โอมาชวนทำเค้กกันง่ายๆเลยเนาะ ไม่ต้องใช้เตาอบนะ ไม่ต้องใช้เครื่องตีนะคะ จะได้เค้กหน้านิ่ม ช็อกโกแลตหน้านิ่มแบบนี้เลยนะคะ ฉ่ำๆเลย อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มขั้นตอนเลยนะคะ นี่ขั้นตอนแรกนะคะ แม่โอใช้เป็นไข่แดงนะคะ สองฟองนะ ในคลิปใช้เป็นเบอร์หนึ่งเนาะ อ่า ก็ ใส่ลงไปเลยนะ พอใส่ไข่แดงเสร็จเรียบร้อย อันนี้เป็นนมจืดนะคะ หกสิบ กรัมนะคะ แล้วตามต่อด้วยน้ำมันพืชนะคะ สามสิบ กรัมเนาะ อ่ะ แล้วทีนี้เราจะตีส่วนผสมตรงนี้ให้เข้ากันก่อนนะคะ อ่ะ พอเราตีส่วนผสมในส่วนนี้เข้ากันแล้วเนาะ เราก็จะร่อนแป้งนะคะ แม่โอใช้เป็นแป้งเค้กนะคะ สี่สิบห้า กรัมเนาะ แล้วก็ตามต่อด้วยผงโกโก้นะคะ วันนี้แม่โอใช้อาคาดี้นะคะ ผงโกโก้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ อ่า ใช้สีเข้มนะคะ อ่า แล้วก็ใส่ลงไปเลย สิบห้า กรัมเหมือนกันเนาะ อ่า ใส่แล้วก็ตามด้วยผงฟูนะคะ สักครึ่งช้อนชาเนาะ นี่ก็ร่อนเลยนะคะ ร่อนส่วนผสมลงไปในส่วนของเหลวของเรานะ แล้วตามต่อด้วยกลิ่นวานิลาสักครึ่งช้อนชานะคะ อ่ะ แล้วก็ใช้ตะกร้อมือนะคะ ตีนะ ตีส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ตีแบบนี้เลยนะคะ ตีไปเรื่อยๆ จนกว่าได้ลักษณะที่ แป้งเข้ากันดีแบบนี้เนาะ อ่ะ เห็นไหม พอเข้ากันดีแบบนี้นะคะ เราพักในส่วนนี้ไว้ก่อนนะ แล้วทีนี้เราก็จะไปทำในตัวไข่ขาวเนาะ ไข่ขาวใช้อยู่สองฟองเบอร์หนึ่งนะคะ แล้วก็ตามด้วย อ่า มะนาวสักครึ่งช้อนชานะคะ แล้ววันนี้แม่โอก็จะใช้ตะกร้อมือตีนะตีก็ตีความเร็วประมาณนี้นะ มันถึงจะขึ้นนะคะ นี่ ไข่แม่โอก็ใช้อุณหภูมิห้องปกตินะคะ พอตีขึ้นฟองได้ประมาณนี้เราก็ใส่น้ำตาลนะคะ ทั้งหมดอะแม่โอใส่อยู่ สี่สิบ กรัม แต่ว่าทยอยใส่นะ แบ่งใส่สักสามครั้งนะ ตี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 ไปแบบนี้นะคะ พอได้แบบนี้ก็ใส่ครั้งที่สองนะคะ อ่ะ พอตีไปอีกสักพักหนึ่งเขาขึ้นเนียนแล้วก็เติมต่อไปนะคะ ตีจนกว่าให้ อ่า ไข่ขาวตั้งยอดนะคะ อ่า ถ้าเกิดทำเป็นเค้กแบบนี้เราต้องให้ตั้งยอดแข็งนิดหนึ่งนะคะ การตั้งยอดแข็งก็จะประมาณนี้นะ อ่า นี่นะ แต่แข็งมันจะไม่ไหลนะคะ เห็นไหม ไม่ใช้ตะกร้อมือตีก็ได้นะ ไข่ไม่ยากนะคะ แล้วทีนี้เราก็จะตักแบ่งนะคะ ตักแบ่งออกมานะคะ สักสาม สามรอบนะคะ ใส่ไปในเนื้อแป้งของเราที่ผสมไว้นะ ก็ใช้ตะกร้อมือคนเนาะ อ่ะ บางคนถามแม่ตะกร้อมือใช้ทำอะไร ก็เนี่ยแหละใช้คนแป้งนะคะ แป้งเหลวแบบนี้นะคะ อ่ะ พอทำเสร็จได้แล้วนะคะ เราก็จะ อ่าไปใส่ในกระทะนะวันนี้แม่โอใช้เป็นกระทะอบนะคะอ่าตั้งไฟอ่อนนะตั้งกระทะไฟอ่อนใช้เนยนะคะใช้เนยละลายให้เรียบร้อยใช้เนยจืดนะถ้าเกิดเนยเค็มก็จะมันเค็มๆนิดนึงนะอ่ะพอได้ที่แล้วเราเทเนื้อเค้กของเราลงไปเลยนะคะนี่นะเนี่ยเนื้อเค้กของเราที่ผสมไว้เมื่อกี้เนาะนี่ แล้วก็เราก็ปิดฝาไว้นะคะใช้ไฟอ่อนๆเนาะอบไปเรื่อยๆประมาณสักยี่สิบนาทีโดยประมาณนะคะ อ่ะนี่ไฟประมาณนี้นะคะอันนี้แม่โอใช้แก๊สเล็กด้วยนะคะนี่สูตรนี้ประมาณหนึ่งปอนด์นะถ้าเกิดใครไปใส่ปอนด์สำหรับอบอะอบได้เหมือนกันนะคะสูตรนี้เนาะอ่ะพอครบประมาณยี่สิบนาทีแล้วนะคะหน้าเค้กของเราจะเป็นประมาณนี้เห็นไหมฟูขึ้นนะคะนี่เห็นไหมโอเคนะเดี๋ยวเราจะนำไปคว่ำไว้บนตะแกรงนะคะเพื่อให้เขาคลายร้อนเนาะนี่นะคว่ำนิดนึงอ่ะ โอเคนะคะนี่ ด้านก้นเขาก็จะประมาณนี้นะเดี๋ยวเราพักในส่วนนั้นไว้เรามาทำตรงหน้านิ่มนะคะอันนี้เป็นนมจืดนะคะสองร้อยห้าสิบกรัมแป้งข้าวโพดหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะใส่ลงไปนะคะแล้วก็ตามต่อด้วยผงโกโก้นะผงโกโก้ก็ใช้ยี่ห้อเดียวกันเมื่อกี้นะคะสิบห้ากรัมเนาะตามต่อด้วยน้ำตาลทรายนะคะหนึ่งร้อยสามสิบกรัมชอบหวานเพิ่มได้นะคะอ่ะคนเลยทีนี้คนส่วนผสมให้เข้ากันก่อนนะให้แป้งละลายแล้วก็ผงโกโก้ละลายนะอ่ะพอเขาเข้ากันจนละลายแล้วนะคะแม่โอก็จะนำไปตั้งไฟนะคะแม่โอก็จะใช้เป็นไฟ กลางๆนะคะแรกๆก็ไฟกลางๆนะคนตลอดนะคะเดี๋ยวถ้าเกิดไม่คนเนี่ยเดี๋ยวแป้งมันไปนอนก้นเดี๋ยวแป้งมันจะไหม้นะคะอ่ะไอตรงอ่าตะกร้อมือนะคะอันนี้ของแม่โอมีขายนะคะสามารถซื้อได้นะคะชุดละหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทนะได้สามอย่างเลยได้ที่แยกไข่ได้ตะกร้อมือสองชิ้นนะคะและไอพายสีเหลืองๆเนี่ยไม่ต้องเอาออกนะเขาไว้ปาดแป้งเวลาเขาติดโถติดอะไรนะแล้วทีนี้แม่โอก็จะตามต่อด้วยเนยเค็มสี่สิบกรัมปิดเตาให้เรียบร้อยนะคะแล้วเราคนจนกว่าซอสของเราจะอุ่นนะคนจนอุ่นนะปิดเตาแล้วคนไปเลยนะคะคนไปจนซอสอุ่นนะพอซอสเราอุ่นได้ที่แล้วนะคะต้องให้อุ่นนะถ้าเกิดไม่อุ่นเนี่ยเวลาเรามาราดเนี่ยมันจะ พักไว้สักพักมันจะแตกนะอ่ะพอซอสอุ่นแล้วเขาจะได้มาอย่างนี้เห็นไหมเงาวิ่งเทง่ายราดง่ายนะคะแล้วก็หน้าของเราจะเรียบได้ประมาณนี้เลยเนาะอ่ะใครจะท็อปด้วยผลไม้ก็ได้นะคะน้ำตาลไอซิ่งก็ได้นะคะหรือจะเติม ผงโกโก้เหมือนแม่โอก็ได้นะคะอันนี้นะยิ่งแช่เย็นไว้นะคะรับประทานจะอร่อยมากนะคะเย็นฉ่ำนะสายโกโก้สายช็อกเนี่ยห้ามพลาดเลยนะคะเมนูนี้นะอ่ะเด็กหอก็ทำได้นะคะไม่มีเตาอบทำได้ไม่มีเครื่องตีไข่ทำได้นะคะอ่านี่นะก็เนื้อข้างใน ไม่ได้ต่างกันกับใช้เตาอบเลยนะคะ อร่อยหอมเหมือนกันเลยเนาะอ่านี่นะดูข้างในนะ เนื้อเค้กนะฉ่ำๆเลยนะคะ นี่เห็นไหมอ่ะโอเค งั้นแม่โอจบคลิปเลยนะกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ